สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 11 ธันวาคม 2568 นะครับ วันนี้เราจะมา สแกนหาหุ้น ที่จะ มีโอกาส จะขึ้นแล้วก็มีโอกาสเป็นระยะเวลาอันยาวนานนะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับในการสแกนในวันนี้นะครับ ว่ามีโอกาส ที่จะ เก็งกำไรกันนะครับ เอาระยะสั้นๆแล้วกันนะ week 2 week นะครับ ก็จะมีสิทธิ์ที่จะ ได้กำไรนะครับ เรามาดูกันนะครับ กด run scan นะครับ อันนี้ก็คือเป็น นี่คือเป็นที่เห็นก็คือเป็น condition นะครับท่านสามารถนำไปใช้ได้ แล้วก็ ลองสแกนดูนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณสัก 5 ตัวนะครับ ในเช้าวันนี้นะครับ เราก็จะดู 5 ตัวนี้มีโอกาสอย่างไร ก็ใส่ indicator ที่ใช้ประจำนะครับ ก็สบายตาดูจากตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าโอกาสที่จะทำกำไรขึ้นไปอีกเล็กน้อย เพราะว่า ดูเหมือนว่าราคาขึ้นมาสูงแล้วนะครับ ถ้าเป็นไปตามจังหวะของเรานะครับ ถ้าจังหวะของเราก็คือ การเคลื่อนที่ของราคานั้นนะครับ ในการเคลื่อนที่ของราคาก็คือเขาจะขึ้นมาที่สูงสุดตรงนี้ แล้วก็จะลงมาต่ำสุด นะครับ เพราะนั้น ในอีก 3 วีคข้างหน้าท่านสามารถที่จะ ช้อนซื้อ TCAP ได้นะ อันนี้เราพูดถึงล่วงหน้านะครับ ต้องไปรอช้อนซื้อ TCAP ที่ราคาประมาณสัก 50 บาทนะครับ หรือ 54 บาทนะครับ ในอีก 3 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะพยากรณ์ได้ว่า TCAP นั้นถ้าตามหลักการ เขาจะลงไปรอเรานะครับ คือเรามาดูแล้วนี่มันเป็นจังหวะที่ ถ้าเกิดสั้นๆนี่เราก็อาจจะกำไรได้อีกเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดระยะยาวๆ เราต้อง รอมาช้อนนะครับ มองเช่นนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับเขาเริ่ม volume ออกแล้วนะครับ เริ่มมี volume ออก แล้วก็ตัว RSI อยู่บน overbought นะครับ แล้วก็ MACD เริ่มชี้ลง เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราก็มาดู TCAP นะครับ หรือว่าท่านที่ซื้อ TCAP อยู่แล้วนะครับ ก็มาวางว่ากลยุทธ์ถัดไปก็คือการจะต้องขาย หรือถ้าเกิดท่าน เล่นสั้นๆนะครับ ก็ประมาณสัก อีก 3 อาทิตย์ข้างหน้า ค่อยเป็นจังหวะค่อยเข้าซื้อนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆดูว่า TCAP เน้นมันจะย่อลงตาม วัฏจักรของราคาหรือเปล่านะครับ ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด เป็นไปตามวัฏจักรของราคาแล้วก็เป็นไปตาม เวลาของ T ของ F45 นะครับ ก็ ติดตามกันต่อไปนะครับนี่ตัว TCAP ตัวแรกของวันนี้นะครับ ถัดมาก็คือ BPP นะครับ BPP ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ และก็ยังไม่มีสัญญาณที่จะพุ่งขึ้นเท่าไหร่นะครับ ดูจาก volume เป็น volume ออกนะครับ เป็น volume ออกที่ 1.74 million นะครับ แล้วก็ RSI อยู่เพียงอยู่ตั้ง 74 นะครับ เพราะว่าเขาขึ้นไปสูงเกินชน overbought ขึ้นไปเกือบ oversold นะครับ oversold ประมาณ 80 ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จังหวะยังเป็นจังหวะที่ถือว่าสูงอยู่นะครับสำหรับ BPP นะครับ ก็รอควบรวมกันกับบ้านปูนะครับ อันนี้คือบ้านปู Power กับบ้านปูนะครับ ก็ยังรอในการตัดสินใจว่าราคาจะเป็นอย่างไร อันนี้เราก็ ให้เข้าใจกันเอาไว้เฉยๆนะครับ มาดูกันไว้เฉยๆนะครับบ้านปู บ้านปู Power นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าราคายังไม่ต่ำลงไปกว่านี้นะครับ แต่จริงๆเนี่ย เขาเริ่มที่กำลังจะตัดสินใจนะครับ จากอะไรครับ เพราะว่า Bollinger Band เขาบีบ Bollinger Band เข้ามาหากันนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้ามาหากัน สิ่งที่มันจะทำได้ก็คือไม่ เลือกข้างขาลงอย่างรุนแรงกับเลือกข้างขาขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ เขาจะเลือกข้างหนึ่งข้างใดนะครับ อาจจะลงแรงทันทีหรืออาจจะพุ่งแรงขึ้นไปทันที ก็ต้องจับตาดู เพราะว่าถ้าเขา sideway ไป 3 เดือนนะครับ 3 เดือนเนี่ย อาจจะไปวันไหนก็ได้ที่ลองนับตั้งแต่วันนี้แล้วกัน ไปอีก 3 เดือน พอ 3 เดือนใกล้ๆเวลานั้น ก็ลองดูแล้วกันว่าสัญญาณจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับ นี่คือจังหวะที่เราจะต้อง จับตาดู นั่นคือ BPP นะครับ ผ่านมาตัวที่ 3 นะครับ ตัวที่3นะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัว FTR หรือ ไม่เข้าใจว่ามันเป็นตัวไหนนะครับ ลองไปดูเขาจะเรียกว่าอะไรใน View Code แล้วกันนะครับ ถ้าอยากรู้ก็ไปดูใน View Code ดูใน View Code ราคาก็เล็กๆน้อยๆนะครับ ค่ะ ไม่มี volume มากมายเท่าไหร่นะครับ ก็ กลับไปที่เดิมนะครับ ก็ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับสำหรับตัว T R F T R R I E นะครับ R R E I T นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำกำไรขึ้นไปนะครับ แล้วก็ราคานะครับ ปัจจุบันราคาเริ่มต้นที่แนวรับที่ 10.90 จะทำราคาขึ้นไปที่ สูงสุดก็คือเป้า 11 บาท 60 สตางค์นะครับ ตัวนี้นะครับ ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วก็สัญญาณล่าสุดของเขาเป็นสัญญาณที่มีแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง หมายความว่า ราคาจะพุ่งขึ้นไป ในการเปิดในวันถัดไป แม้ว่า volume จะมีเป็น volume มี volume เข้านะครับ เข้าที่ 1.30 แล้วก็ RSI ชี้ลงแต่มีโอกาสชี้กลับขึ้นไปนะครับ RSI ที่ 56 ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นอยู่นะครับ MACD ก็ sideway กันด้านข้าง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็แค่ รอ volume ปะทุเข้ามาราคาก็จะขึ้นต่อไปได้อีกนะครับ ก็อยู่ที่เซ็ตถ้าเซ็ตบวกนะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นต่อได้อีกและทำกำไรขึ้นไป ที่ใกล้ที่สุดนะครับที่ 11 บาทนะครับ 11.04 บาท ตอนนี้ ราคาที่ 10 บาท 90 สตางค์ แล้วก็อาจจะมีโอกาสขึ้นไปที่ 11 บาท 4 สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถัดมานะครับ Hydro นะครับ Hydro เป็นจังหวะขาขึ้นและพุ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ 6.70 นะครับ มีโอกาสพุ่งขึ้นไป ถ้าถือไปอีกประมาณ 1-2 สัปดาห์ ราคาไปที่ 9 บาทนะครับ ดูดีๆนะครับ ตัวนี้ จากปัจจุบันที่ราคา 6.70 จะไปที่ 9 บาท ในอีกประมาณ 2 อาทิตย์ข้างหน้านะครับ ก็คือ สิ้นปีพอดีสำหรับ Hydro นะครับ แล้วก็มี volume เข้าทะลักเข้ามาเยอะเลยนะครับ มี volume ที่ 2.94 RSI ขึ้นไปชน overbought เลยขึ้นไปเกือบ oversold แล้วก็ไป MACD ก็ sideway ทะลุขึ้นไป เพราะฉะนั้น ถามว่าในวันถัดไปมีการขึ้นต่อได้ไหมได้นะครับ เพราะว่ามีแท่งเทียนสีเขียวเป็นแท่งเทียนแท่งที่ 5 นะครับ 1 2 3 4 5 ก็คือวันนี้ครับ ราคาก็จะพุ่งขึ้นไป ก็จับตา Hydro นะครับทำกำไรอีกนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายนั่นคือ LHFG นะครับ จังหวะพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ ก็ ถือว่าตรงนี้ก็คือราคาก็ต้องค่อยๆ sideway down ลงมา หลังจากที่เขาพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ราคาก็จะ sideway ด้านข้าง อันนี้ก็จะทำกำไรอีกเล็กน้อยนะครับ จากราคา อยู่ที่ 0.86 ก็จะขึ้นไปที่ประมาณสัก 0.87 แล้วก็ย่อลงมาแล้ว sideway ไปด้านข้าง เพราะว่า ตัว RSI อยู่บน overbought นะครับ แล้วก็ MACD ก็กำลังค่อยๆ sideway ไปทางด้านข้าง volume เข้าเอา volume ออกเข้าเล็กน้อยนะครับที่ 6.38 million นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังคงทำกำไรไปทางด้านข้างอีกเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าขึ้นทำกำไรสูงสุดแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดท่าน ต้อง cut loss ก็ควรที่จะ cut loss นะครับแต่ว่า ราคามันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดท่านอดทนถือไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าดูแนวโน้มแล้วนี่ราคาก็ยังคงจะต้อง sideway ด้านข้างนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก 1.86 นี่แหละครับ แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าเรามันถ้าเป็น time frame week จะไปที่เท่าไหร่ไปดูที่ time frame week นะครับ time frame week ก็บอกเช่นเดียวกันนะครับว่าราคามันก็อาจจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบเส้น2แล้ววันนะครับเป็น time frame week แต่ว่าถ้าดูจากจังหวะ ของ การประกาศผลการดำเนินงานนะครับ ก็ น่าจะประกาศผลในอีกเร็วๆนี้นะครับ จาก time frame week นะครับนี่นะครับประกาศครั้งนี้แล้วก็ประกาศครั้งนี้นะครับแล้วก็จะมาประกาศครั้งนี้นะครับ ก็รอประกาศผลราคาก็ไซด์เวย์ขึ้นมาก็มีโอกาสที่จะไปชนเส้น2แล้ววันได้นะครับ ที่ราคา 1 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือต้องจับตาดูหรือ คืนกำไรหรือว่าเขากำลังจะ ปรับตัวลงนะครับ สำหรับตัว LHFG นะครับ ก็ทั้งหมด 5 ตัวก็อาจจะมีบางตัวที่เข้าเก็งกำไรได้นะครับตัวที่เข้าเก็งกำไรได้ก็คือตัวนี้นะครับ ตัว FTREIT นะครับ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับถ้าเกิดจะทำกำไรในช่วงจังหวะนี้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็แนะนำตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวอื่นก็เป็นจังหวะที่จะต้อง รอขาลง ในคลิปนี้มี 2 อย่างนะครับคือเข้าทำกำไรเลยก็คือตัว FTREIT นะครับ ส่วนตัวอื่นนั้นจะต้องรอย่อนะครับ ก็โปรดพิจารณานะครับท่านนักลงทุนครับก็ ใช้สติสตังในความ พิจารณานะครับโดยความรักและห่วงใยนะครับ กรุณากดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ กรุณา donate แล้วก็ สมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจ เห็นว่าเราทำดีคิดดีก็ สมัครเข้ามานะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ